ก็มานะครับมาลงกล้องกันนะครับ ตะกรุดสร้อยสังวาลนะนะครับครูบาวังนะ หรือตะกรุดร้อยแปดท่านนะครับนะก็ดูนะครับนะดูให้เก่าถึงยุคครับนะครับ ทั้ง โลหะนะครับเนาะธรรมชาติความเก่าแล้วก็ธรรมชาติการใช้นะครับนะดู นี่นะดูโลหะเห็นไหมครับ แล้วก็เชือกนะครับต้องเก่าไปทางเดียวกันครับนะครับ เก่าถึงยุคนะเกจิยุคสองห้าสองพันห้าร้อยนะครับสองห้าหนึ่งกว่านะครับ นี่นะครับ นี่เนาะ นี่นะครับ นี่เห็นไหมครับเนาะธรรมชาติความเก่านะครับ นี่นะนะครับก็ประมาณนี้นะพี่นะครับ ก็โอเคนะครับเนาะสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณไว้พี่เช่นเคยนะครับที่แวะเข้ามารับชมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะเป็นกำลังใจให้กัน เสมอมานะครับเนาะแล้วก็ใครที่เข้ามาใหม่ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่องให้ผมกันด้วยแล้วกันนะครับขอบคุณครับ สวัสดีครับ